โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เนี่ยผมว่ามีเรื่องจะเล่าไว้ทุกคนคือวันก่อนนะผมอะได้เล่นเกมหนึ่งชื่อ Buckshot Roulette ใช่ไหมซึ่งเกมเนี้ยผมซื้อมานะฮะก็เนี่ยที่ผมตามขึ้นนะมันเป็นเกมที่แบบตัวเราเนี่ยจะไปดวล ลูกซองกับปีศาจตัวหนึ่งใช่ไหมแล้ว หลังจากที่ผมเล่นได้ไม่นานเนี่ยก็มีทาง Roblox อ่ะผู้พัฒนาคนหนึ่งได้ปล่อย map หนึ่งชื่อว่า Untitled Buckshot นะทุกคนแล้ว คือดูจากหน้าปกก็รู้เลยว่าแบบนะได้แรงบันดาลใจมาจากเกมนั้นแน่นอนดู อันนี้คือเป็นฉากในห้องน้ำนะทุกคนผมยังจำได้อยู่เลย ไอ้ที่ผมไปเล่นนั้นมานะ คือแบบตัวเรามันจะตื่นมาใช่ไหมฟื้นขึ้นมาแล้วก็อยู่ในห้องน้ำแล้วก็วิ่งออกไปอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัดภาพมาที่ใน Roblox นะทุกคน มันก็ทำเหมือนนะชื่นชมแต่พอผมมาเห็นไอ้ตัวนี้นะทุกคนสังเกตดูดีๆนะ <laughs> ทุกคนดูหน้ามันดิ ทุกคนเห็นหน้ามันว่า <laughs> ผมเห็นแล้วผมขำเว้ย ทุกคนดูหน้ามันดิ คือเอาจริงๆก่อนหน้านี้ Roblox อ่ะมันมี map หนึ่งอ่ะที่ทำมาเป็นแบบอย่างนี้เลย Buckshot Roulette อ่ะแต่คือ map มันโดนลบนะครับน่าจะเรื่องติดลิขสิทธิ์ แต่ ไอ้ทุกคนดู map ที่มันทำมาใหม่แล้วคือดูหน้าไอ้ปีศาจ <laughs> ผมโคตรฮาเลย เนี่ยครับทุกคนภาพที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับด้านซ้ายเนี่ยเป็นเกมจริงส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นที่ Roblox เอามาทำนะก็ ผมก็ชื่นชมนะถือว่าเขาทำเหมือนนะครับระบบในเกม Roblox มันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากมันก็เหมือนในเกมจริงเลยนะฮะเนี่ย คือการยิงการอะไรเนี่ยมันก็เหมือนกันนะฮะ แต่คือนะเรื่องกราฟิกยังไงมันก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า <laughs> งบมันไม่เหมือนกันนะฮะงบในการสร้าง แล้วที่ผมเพิ่งรู้เนี่ยก็เวลาใน Roblox อ่ะมันเอาเกมอะไรมาทำเป็นแรงบันดาลใจใช่ปะ สาเหตุที่บาง map โดนลบเนี่ยก็เพราะว่าเหมือนเป็นการเอาเสียงดนตรีจากเกมจริงมาใช้นะทุกคน แต่ถ้า map ไหนที่เอามาทำแล้วแบบไม่ได้เอาเสียงเขามาใช้เนี่ยมันก็จะไม่โดนนะทุกคนนะ และนี่ก็เป็นอีก map หนึ่งนะครับทุกคนที่ผมไปแบบไปดูมาแล้วแล้วมันแบบว่ามันให้ความรู้สึกแบบ มันโคตรเหมือนกับ game หนึ่งเลยที่มันดังอ่ะที่มันดังช่วงหนึ่งอ่ะที่เขาฝรั่งเขาเล่นกันอ่ะ มันจะเป็นแบบว่าเกมที่เราจะเป็นนักบินอวกาศใช่ไหมแล้วเราก็แบบ ไปสำรวจดาวนู้นดาวนี้เพื่อเก็บของมาขายบนโลกอะไรเงี้ยแล้วมันก็เล่นกับเพื่อนได้ แล้วซึ่งมันมี map ใน Roblox เว้ยทำแบบโคตรเหมือนเลยอันนี้ผมลองไปเข้ามาเล่นดูแล้ว คือแต่อันนี้ผมก็ไม่เคยเล่นเกมจริงนะอันนี้บอกไว้ก่อน แต่ทุกคนลองสังเกตยอดในการเข้าเล่น map นี้ดูครับ 12 ล้านคน แล้วก็กำลังเล่นอยู่อีกประมาณ 5,600 กว่าคนนะทุกคน แล้วผมเนี่ยได้ลองกดเข้าไปเล่นครับระบบในตัวเกมเนี่ยมันเหมือนกับในตัวอย่างที่ผมไปดูมาใน YouTube เลยนะทุกคนนะ คือแบบ มันทำแบบ มันจะเรียกว่าก๊อปก็ได้นะเว้ยแต่ผมก็ไม่อยากพูดเดี๋ยวโดนทัวร์ลง นะครับ คือมันทำเหมือนมากนะทุกคนนะ จนผมสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไม บางทีที่มันไม่โดนแบนเพราะเจ้าของเกมเขาไม่ฟ้องหรือไม่แบบ ไม่เห็นหรือว่าอะไรนะครับ ผมก็คิดอยู่ นะครับ คือ <laughs> อารมณ์แบบเราไม่ต้องไปซื้อเกมจริงมา แต่เรามาเล่นใน Roblox ก็ได้เข้าใจ feel ป่ะ เออ อันนี้ผมก็เลยงงนะทุกคนว่าแบบมันเป็นคำถามในหัวผมว่า ทำไมบางอันมันโดนลบบางอันก็ไม่โดนลบวะเออไอบาง map มันก็ ทำเหมือนแล้วมันก็ไม่โดน เอาเป็นว่าช่างมันเถอะทุกคนก็ เอาเป็นว่าคลิปนี้ที่ผมจะสื่อก็คือ Roblox แม่งเป็นทุกอย่างของเกมแล้วเว้ย <laughs> เข้าใจรู้ว่า เกมไหนที่มันนิยมมันจะมีคนเอามาทำหมดเว้ยเข้าใจลมที่ผมจะบอกว่า นะครับ เช่นแบบ Dead by ก็มีอะแต่มันก็ไม่คล้ายมากหรอกแต่มันก็มีเหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย Roblox แม่งมีหมดเลยนะฮะ เออ <laughs> ผมก็เลยสงสัยไงว่าแบบเกมจริงยังจำเป็นต่อการที่เราต้องเสียตังค์ซื้ออยู่หรือเปล่า อะไรอย่างนี้ เออ ถ้าคนไม่มีตังค์จริงก็มาเล่นใน Roblox ได้อะไรประมาณนั้นนะทุกคน โอเคนะทุกคนก็ สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนแล้วก็ กด sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันนะครับผม